สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาทำการสอยค่ะ การสอยเนี่ยมีด้วยกันหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้อาจารย์จะสอยด้วยวิธีการสอยแบบซิกแซกนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็เรียกว่าสอยแบบฟันปลานะคะ เริ่มจากนะคะเราก็จะพับชายผ้านะคะ ขึ้นมาหนึ่งทบแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งทบค่ะ แบบนี้นะคะ เราอาจจะเนานะคะ ใช้ด้ายเดียวนะคะ เนาให้ผ้าติดกันไว้ก่อนนะคะ การเนานะคะจำได้ไหมเอ่ย แทงเข็มขึ้นลงขึ้นลงไว้เฉยๆเลยนะคะ แล้วอันนี้เราแค่ต้องการให้ยึดติดผ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหยุดด้ายด้าน ด้านสุดท้ายก็ได้นะคะ เนาผ้าไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเย็บจริงเสร็จเราก็จะมาดึงด้ายเส้นนี้ออกนะคะ หลังจากที่เนาผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเย็บเลยนะคะ เราใช้ด้ายเดี่ยวค่ะ สนเข็มแล้วก็ขมวดปมด้ายนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากนะคะ แทงเข็มเนี่ยนะคะ เข้าไปในรูของผ้าตรงนี้นะคะ เป็นการซ่อนปมด้ายไปในตัวด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เหมือนเราเย็บผ้าผืนบนที่เราพับไว้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะเฉียงนะคะ มานิดนึงนะคะ แล้วก็แทงเข็มเนี่ยนะคะ ลงไปที่ผ้าผืนข้างล่างนะคะ แล้วก็สะกิดขึ้นนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราจะไม่สะกิดเยอะนะคะ นักเรียน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยรอยด้ายเนี่ยมันก็จะเกิดที่ด้านนอกผ้านะคะ แบบนี้ อ่ะ พอเราสะกิดขึ้นแบบนี้ได้แล้วนะคะ ดึงขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเฉียงกลับมานะคะ บนผ้าผืนบนตรงนี้นะคะ ให้พยายามให้แนวเดียวกันตรงนี้นะคะ แทงลงไปเลยนะคะ ให้ทะลุผ่านผ้าลงไปเลยนะคะ แล้วก็สะกิดผ้าเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ดึง อ่า นะคะ ต่อมานะคะ ก็เฉียงลงมาอีกค่ะ ตรงนี้ ไหมคะ สะกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นเลยค่ะ แล้วก็พาขึ้นมาข้างบนตรงนี้ แทงทะลุลงไปเลยนะคะ สะกิดผ้าขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เย็บมาจนจะสุดแล้วนะคะ ก็ดึงด้ายเนาออกไปเลยนะคะ เราไม่ได้ทำปมฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นด้ายเนาดึงออกได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหยุดด้ายกันนะคะ ด้านนี้คือด้านในนะคะ ด้านใน เพราะฉะนั้นเราก็จะหยุดปมด้ายนะคะ เอาไว้ด้านในตรงนี้นะคะ ก็แทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็กระดกปลายเข็มขึ้นนะคะ คาเข็มไว้ค่ะ เสร็จแล้วใช้ด้ายนะคะที่เหลือนะคะ พันรอบปลายเข็มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่รอบนะคะ รูดขึ้นค่ะ ก็เกิดปมด้ายเห็นไหมคะ จบแล้ว อาจจะ ซ่อนปลายด้ายอีกนิดนึงนะคะ แทงกลับลงไปเลย แล้วก็มาตัดด้ายออกฝั่งนี้ค่ะ ให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกเห็นไหมคะ ชายกระโปรง ชายกางเกงของเรานะคะ ก็จะเก็บชายขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าการเย็บจริงเนี่ย เราต้องใช้ด้ายสีเดียวกับผ้านะคะ เพื่อความกลมกลืนเนาะ อันนี้ก็จะเห็นรอยที่ เราสะกิดนะคะ ดูชัดๆนะคะ รอยที่เราสะกิดผ้าแต่ละจุดเห็นไหมคะ ถ้าเราสะกิดเยอะรอยด้ายก็จะออกมาชัดเจนนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นฟันปลาซิกแซกกันไปแบบนี้นะคะ ควรทำประมาณนี้นะคะ นักเรียนฝั่งนี้เริ่มห่างเกินไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกลองทำกันนะคะ